สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวทิกต็อกนะคะผ่านเว็บไซต์แค MM ่แมมขีทดค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะจะมีท้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มมู้ติดตามค่ะและมีบริการอหนื่งอนกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกได้ที่ด้านบนนะคะหรือใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแล็ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครค่ะเดี๋ยวเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะนี่นะคะตัวนี้นะคะ ให้เรากรอ,อกอรายละเอียดตามนี้นะคะพอกกรอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลย,เลยของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะบริการยอดวิวนะคะของเราจะเลือกเป็นหมวดก่อนนะคะเป็นหมวด t ิกตอกนะคะแล้วก็บริการนะคะเราจะหาเป็นเลขบริการห้า5ูนย์เจ็ดห้านะคะตัวนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่ติกตอกที่เราจะต้องการเพิ่มนะคะของเราจะทําการเพิ่มโพตนี้นะคะมียอดวิวอที่หกนะคะเราก็ทำการคัดลอกลิงค์ค่ะแนะนํานมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะปริมาณค่ะอันนี้ขั้นต่ำห้าพันนะคะเราจะเปลี่ยนนี่นะคะแล้วก็หนึ่งพันนะคะค่าบริการเพรียงสองบาทนะคะคือถูกมากๆเลยค่ะล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคาสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการตเติมเงินนะคะทั้งแบบสายมือน,นะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมดห้าช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะแล้วเราก็นาสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอังกอรเลท์ค่ะแล้วก็จะเป็น ชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาบดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทังแทบ็บ้ายมือเลยค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จํานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแถบซ้ายมือน,นี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะนี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ห้าเปอร์ซนนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหรัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วก็กดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ เล o, available available ือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตรวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอันตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินหาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ล้ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ i อนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะยอดวิวของเราก็ขึ้นเป็น1 8ึ่แแล้วนะคะคือใช้เวลาไม่นานเลยนะคะก็ขึ้นเลยใครที่สนใจคะ่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเนะะี่ยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์คะ่ะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ